ไม้เป็นเลข1กับ7ได้นะ หรือจะออก11ล่างหรือเปล่ามันมีความเป็นไปได้ไหม
อาจารย์แม่ตัวสีแดงฮะ
มันไปวางอยู่ไว้ข้างล่างมันอาจจะหลอกเราก็ได้ เป็น 11ล่าง
อืม
เมื่อกี้ออก51มาออก11อีกไม่หนีไปไหน1ไม่หนีอ่ะ
อืม
นี่แหละเลขล่างมันยังยากอยู่264เอาลองดูนะ005 264ก็ลองดูนะมันมีความเป็นไปได้หมดอ่ะ บางครั้งเราคำนวณเกือบเป็นเกือบตาย
946
คนไปซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรมีบางครั้งก็ถูกไปอย่างนั้นนะรางวัลที่1อ่ะ เนาะ แต่เราก็จะยืนยันยังผมยังไม่ได้อธิบายอีกช็อตหนึ่งนะดูอาจารย์แม่ไปก่อนเนาะ แต่ส่วนมากหวยเราก็มัน center เราจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคเนาะ
ครับ
หมอแล้วได้ที่คือเข้าอ่ะ เลขก็มี2โซนนี้เองโซน บางไม่แน่งวดนี้อาจจะหมอกโซนหลบมาทางนี้มั่งก็ได้
ใช่ครับ
โยงกลับมาก็ได้แบบนี้ อาจจะ490 049 349อาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้นะ
ครับ
ถ้าออก34ก็ถือว่าตรง
แม่น
ถือว่าตรงเพราะว่ามันมีบันไดหนึ่งที่เขาโชว์อยู่ ถ้าออก34หรือ435นี่ก็ถือว่าสี่กุมารแซงนะ
ครับ
แต่ผมภาวนาให้เข้าพวกนี้ แต่ผมก็มานั่งคิดว่าผมพลาด ที่ผมให้ แสดงว่าวาเลนไทน์หรือเปล่า อ๋อทะเบียนรถเขาถอดทะเบียนรถออกแสดงเราไม่เห็นทะเบียนรถทะเบียนอะไรก็ว่าไปตามนั้นล่ะ แต่มอไซค์ปกติก็7กับ2กับ0เนาะที่เราแปลประจำอะ
ครับ
ฝันว่าได้กินข้าวส่วนมากมันจะเป็น9กับ0นะ กินข้าวบางครั้งก็ถูกหวยอะ มองต่างมุม308คุณจะ308มองต่างมุมน่าจะไปได้อยู่นะไปได้นะ เดี๋ยวขอเชื่อมโยงผมว่า94กับ64น่ากลัวมาก เพราะหนึ่ง
มีลุ้น
เราไปดูจากป
ได้ลุ้นเลยแหละ
กเขามีรูปกองนะ
ครับ
กองอ่ะกองคือเป็น9อยู่แล้วนาม9แล้วถ้าพลิกกลับคือเลข 6แล้วกองมี6ใบด้วย
ครับ อืม
ปัญหาคืออยู่ตรงนี้ ทีนี้4เขาเด่นอยู่แล้ว8 นี้ยังเป็นอยู่ห่างอยู่นะที่จะอาจจะมาเสริมหลักร้อยตามผมมองนะ
ครับ ครับ
ผมว่า4 6 6 4 4 9 9 4น่าสน
ครับ
และอีกตัวหนึ่งในกลุ่มของ4กุมารคือ435
ครับ
435หรือ434แบบนี้ได้เลยเขาอยู่โซนนี้หมดเลยนี่ ออก435นี่คือได้เลย หรือ534 434คือ4กุมารจะแซงเลขหลัก นะ แบบนี้ละนี่ในกรอบที่ผมแดงๆนี่ผมว่า เบื้องต้นอยู่ในนี้จะเป็น2ตัวนะผมว่ามีเลข2ตัว แต่งั้นอาจจะมันรวมต้องรวมบวกอีกบรรทัดหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมมั่นใจอยู่แถบนี้หวยอยู่แถบนี้ สี่เห็นมันเชื่อมเป็น48ได้เห็นไหมตรงนี้48ได้3ก็3 4 3 5 5ก็มี59ตัวเก่ากับ53ได้เห็นไหม9กับ9เป็นอยู่โซนนี้ละหวย แต่ที่ผมนั่งคิดไป ตามรูปมันจะเป็น94แล้วก็บันไดด้วยแล้ว น่าจะเป็น64อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้ ดูการเชื่อมโยงมัน น่าจะเป็น4994ถือว่าเด่น
49กับ46ป่ะ
49 46เนี่ยมันเด่นเนี่ย
ไม่งั้นก็มันพัวพันกันกับอีกตัวหนึ่ง9กับ6นี่แหละ
9กับ6 6 กับ9 มัน
ใช่แค่นี้นะ
จ่อคู่กันหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่เดี๋ยวขอดูบันไดก่อนเดี๋ยว46070
ครับ
46070เห็นไหมนี่ เขาปูไปสองทาง นะ46070แบบทางนี้เขาไม่โชว์แต่มาฝั่งนี้46070ออกเต็มๆเลย700ก่อนนั้นก็ออก779เห็นไหมนี่ แล้วปีที่เราออก95เห็นไหมมันพัวพัน ถ้าออกเลขโล975 957ก็ถือว่าอยู่ตรงนี้
ผมกลัวมันจะออกตัวเก่าตอนมัน969 หรือ696
แต่เราดูจากมันเลยนะ46070ปั๊บ เห็นไหมโดดเข้ามาเห็นไหมเป็นกลุ่มที่เราให้อ่ะ846 648เห็นไหม แต่เข้ามาทางนี้เห็นไหมเนี่ย
969เลย
เป็น46ก็ได้เห็นไหมหรือ 49ก็ได้เนี่ย
ครับ
บันไดนี้ให้ดูดีๆเนอะ หันให้ถูก ไปให้ถูกเผลอๆได้3ตัว
ครับ
ดูมันไม่หลุดนะนี่43 63 09 79 79แล้วมาอะไรนะเมื่อกี้00เนาะ
ครับ
นี่ ตัวรับทะแยงคือ34มันก็ไม่หนีความคิดผมอะ34 46 49เห็นไหม68 86 46 64ก็อยู่ตรงนี้ ที่มันหลุดในกรอบของสเต็ปก็เห็นไหม มีการเชื่อมโยงมาอยู่ถ้าจะมาจากข้างบนมันก็จะมาเชื่อมโยงกับ435ได้เห็นไหม มันเป็นกลุ่มเดียวกันหมดอ่ะ
ครับ
นั่นก็ต้องรอหน่อยรักแล้วรอหน่อยก็ต้องรอ อะไรนะรอไอ้สี่กุมารงวดเวลาคนตีก็จะ
ใช่ครับ
เล่นสองหน้ากองทัพตีข้างเดียวอยู่แต่ตั้ง แต่ตะโพนเขาจะตีสอง
เอาว่างวดเมื่อกี้ลุงเดาสไตล์ออกเลยว่าเบิ้ล
ก็เบิ้ลนะเรารู้ว่าเบิ้ลอยู่แล้วยังไงก็มันหวยก็เบิ้ลเพราะเขาปูมาข้างหน้าเขาปูมาข้างหน้าเป็น779แล้วเราเดาว่า
ใช่ แล้วสไตล์งวดนี้ ครับ
หวยที่จะออกตัวต่อไปมีโอกาสถ้าเป็นเบิ้ลน่ะก็จะเป็น00แค่ตัวเดียว
ใช่
ตัวอื่นไม่ใช่
แล้วถ้าออกเบิ้ลแล้วมันจะเป็นสไตล์ไหน
อันนี้เบิ้ลเนี่ยวันนี้เป็นเลขหาม
หาม
ตะพลสองหน้า
อ๋อ
ออก464
อ่า
46 46 46
อ่า
949
949
494นี่เขาจะออกไปอย่างนี้
646 อะไรอย่างงี้อ๋อ
แล้วมันก็ออกแน่นอนด้วย
ออกอ่า
ถ้าออกแน่นอนงวดหน้าเราก็ปูสี่กุมารไว้เลย เบาๆเบาๆ
<laughs>
บอกนี้มันมีสองประเด็นแค่นี้นะหวยนะ
ครับ
เลขบนนั่นนี่เลขบนเลย
ครับ
ถ้าเขามา435ถือว่าไม่น่าเกลียดจะมา3553 3443ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะ
ครับ
ถือเป็นหวยเขาเรียกว่าหวยแซงคิวอ่ะ แต่ปกติเขาจะลงไปที่5359มันก็เป็นงวดปีที่แล้ว
อันนี้คู่อย่างไรครับ
เนาะเอาแบบนี้เนาะ459ได้ไหมน่าจะได้นะน่าจะได้อยู่ในเขตนี้เหมือนกัน459น่าจะได้53ล่าง ก็มีความเป็นไปได้อยู่ เพราะมันจะพ่วงต่อกับสี่กุมารงวดหน้าถ้าเกิด
ครับ
ตามเป้าที่เราวางไว้สี่กุมารอาจจะมีงวดหน้า ตามจริงผมมองสี่กุมารงวดหน้านะ
อืม
คือถ้าหวยออกงวดนี้อยู่ในกลุ่มโซนสูงหรือ846อะไรแบบนี้ก็ช่างงวดหน้าเล่นสี่กุมารเลยหลับตาเล่นเลย
นะครับ
เนี่ยนะ
ครับ
มีอะไรมั่งเมื่อกี้ผม846 975หรือ957อะไรก็ช่างแล้วก็996แบบนี้ถ้าออกแบบนี้งวดหน้าเราเล่นสี่กุมารเลย
ครับ
เอาเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
งวดที่สาม
แล้วก็มีโอกาสที่ ศูนย์จะปูข้ามงวดคืองวดนี้อาจจะหลุดไปตัวหัวศูนย์อาจจะหลุดนี่ฟังให้ดีนะศูนย์อาจจะหลุดไปตัวหัว แล้วก็ แล้วเก็บไว้งวดหน้าคือศูนย์อาจจะอยู่ล่างเหมือนเดิม
อืม
ลักษณะมันจะเป็นลักษณะแค่นี้ละหวย
ครับ
096ได้ไหมน่าจะพอได้อยู่นะ ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่456ก็ถือว่า459 456ตัวเดียวกันอยู่ ลุงป๋องฝันเกิดมันออก64หลักร้อยจะเป็นอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ถ้าออก46หลักร้อยเป็นอะไร
ครับ
ถ้าออก49หลักร้อยเป็นอะไร
ครับ
หวยน่าจะมีแค่นี้นะในแนวคิด มันมีที่มาที่ไปด้วย คือถ้าเราไปฝัน บางคนฝันแม่นก็แม่นจริงๆบางคนก็ไม่แม่นก็คือหลุดไกลเลย
ครับ
เห็นผีก็ผีมาบอกผีก็หลอกก็มี ผีบอกจริงๆก็มีหลายอย่าง
มันแล้วแต่ดวงเนาะ
มันเกี่ยวกับเซนส์บารมีบุญเก่ากรรมเกิดอะไรกันมันเขา สร้างให้เราอ่ะ <laughs> คนจะถูกเหมือนงวดที่แล้วเราบอกว่าซื้อตัวเดียวก็ถูก
ครับ
แต่วันนี้เราให้สองตัวแล้ว
ก็ถูก
ถูกเหมือนเดิมใช่ไหม
สองตัวไม่เยอะนะผมบอกสองตัวไม่เยอะ
เราภาวนาเหมือนเก่าเนาะ
ใช่ครับถูก
มันเป็นไปได้เหรอ
ให้ถูกเหมือนเดิม
งวดที่แล้วเราให้ตัวเดียวถูก00ตัวเดียวถูกวันนี้เราให้สองตัว
สองตัวก็ถูก
ก็ถูกเหมือนเดิม
ครับ
ภาวนาโม4843นี่ผมพลาดทั้งที่บันไดมันก็ได้อยู่
ครับ
FC ถูกอยู่มั้งวันนั้นเขาก็ไปซื้อ843มั้งเขาถูก ผมให้846ทั้งวันนี้ถ้าก็มา894ก็ไม่น่าเกลียด953 954ก็ไม่น่าเกลียด
ครับ
หรือ434 435นี่ผมตีโจทย์ตามบันไดนะบันได step อะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกมันค่อนข้างจะแม่นด้วยมันสังเกตดูดีๆทำไมหวยเขาจะออก ให้เราเห็นแบบๆสังเกตดูง่ายๆอ่ะเราไล่บันได step เข้ามาเนาะ เขาจะออก88เลขล่างนะ
ครับ
แต่ถ้าหลุด88ไม่ออกมันเหมือนกันกับการย้ายบันไดปั๊บ มันก็ต้องไปจูนที่ศูนย์นะ8ผ่าครึ่งต้องเอาศูนย์มาเล่นอีกแหละเล่นล่างนี่แหละมุมมองมันจะมีแค่นี้เลขล่าง
อืม
ไปยังไงก็ช่างเหอะมาหวยมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเชื่อมตัวเก่าหวยจะออก18หรือ10ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าไม่เชื่อมตัวเก่าหวยออก88แน่นอนเลยเลขล่างนะเลขล่าง
ครับ
ยังไงก็ออก88เลขล่าง แต่ถ้าเชื่อมศูนย์ผมก็ไปยังไงแบบนี้นะผมว่า
กำลังหาอยู่
หาอยู่นะถ้าเป็นเลขศูนย์ นะอยู่ประมาณนี้
นี่แหละ